สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาไป random ในเรื่องความรักนะคะ ในหัวข้อเขากลับมาเพราะรักหรือมาแก้แค้นนะคะ ใครที่มีความรัก แล้วคนรักจากไป หรือใครที่มีรักเก่าแล้วรักเก่ามีปัญหากันเกิดขึ้นแล้วจากเราไป โดยที่อาจจะจากไปเมื่อเร็วๆนี้ หรืออาจจะจากไปนานแล้ว แล้วเรายังรอคอยอยู่ บางครั้งบางทีการรอคอยของบางคนอาจจะต่างคนต่างมีครอบครัวไปแล้วก็ได้ แต่บางทีอยู่ดีๆ เขาเข้ามาส่องเรา เขาเข้ามา แอดเข้ามาเป็นเพื่อนเรา เราก็เลยอยากรู้ว่าเขากลับมาเพราะยังรักเราอยู่ หรือกลับมาเพราะแก้แค้นเรา บางทีเราอาจจะทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำ หรือบางทีเขาอาจจะทำให้เราเจ็บช้ำ แล้วเราเป็นคนเด็ดขาดตัดใจจากเขาได้อย่างเด็ดขาด จึงทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดกับการเด็ดขาดของเรา แล้วเขาอาจจะกลับมาแก้แค้นเราก็ได้ จึงมีหัวข้อนี้เกิดขึ้น มาดามจึงขออนุญาตนะคะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับความรักในลักษณะนี้ อาจจะเป็นความความรักที่เพิ่งเกิดกันในระยะสั้นๆ เลิกลากันไปจากความแค้นที่ว่าคุณนอกใจเขา คุณไปพบไปพูดไปคุยกับคนอื่น ทั้งๆที่ใจคุณก็ยังรักกับเขาอยู่ แต่อยู่ดีๆ เขาหายไปแล้วเขาทักมา เขามาส่อง เขาแอดเข้ามาเป็นเพื่อน เขากลับมาครั้งนี้ เขารักเรา หรือเขาเข้ามาแก้แค้น หรือบางคนเป็นความรักตั้งแต่วัยหนุ่มสาว ต่างคนต่างแยกย้ายหายหน้าจากตากันไปนานแล้ว ด้วยการที่ฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไปเจอเข้า แล้วทำให้ฝ่ายที่ไปเจอเป็นคนใจเด็ด เลอะหันหลังให้แบบชนิดไม่หันหลังกลับไปอีกเลย ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนผิด แต่รู้สึกแค้นว่าทำไมใจดำกับเขาขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาอาจจะเผลอไผลไป ไปบ้าง แต่เขายังรักเราอยู่ ยังพยายามติดตามเราอยู่ จนวันหนึ่งต่างคนต่างมีครอบครัวไป ห่างหายจากกันไป แล้วอยู่ดีๆ วันหนึ่ง เขาแอดไลน์ แอดมาไม่ได้แอดไลน์ เขาแอดมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่ง เพื่อเข้ามาส่องเรา แล้วที่เขาแอดมา ถ้าเราทักกลับไปแล้วมันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นการที่จะทักไป เราต้องดูก่อนว่าเขากลับเข้ามาเนี่ย มาเพราะว่าเขายังรักเราอยู่ หรือเขามาเพื่อที่จะมาแก้แค้นเรา ดังนั้นมาดูนะคะว่าแรนดอมในหัวข้อนี้จะคำตอบออกมาจะเป็นแบบไหน มาดามขออนุญาตนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาแล้ว ขอให้คุณตั้งนะโมสามจบและอธิษฐานตามหัวข้อที่คุณเข้ามา เขากลับมาเพราะรักเราหรือกลับมาเพราะแก้แค้นนะคะ มาดามขออนุญาตผู้ที่เข้ามาแล้ว ทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าเขากลับมาเพราะรักเรา หรือเขากลับมาเพราะเพื่อจะมาแก้แค้นเรา ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ หม่นมัว ฟ้าที่มันกำลังมืดมัว เหมือนฝนตกฟ้าคะนอง ชีวิตของคุณเหมือนอยู่บนฝนบนเขาเรียกอะไรนะ ความมัวหมอง หม่นมัวอยู่กับเรื่องความรักเก่าๆ คนรักเก่าๆที่ยังไม่ ยังไม่สามารถคลี่คลาย ยังไม่รู้ได้เลยว่า อะสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ย มันเพราะอะไร ชีวิตยังจมอยู่กับ ความทรงจำเก่าๆ ความทุกข์เก่าๆ บางครั้งคิดขึ้นมายังมีน้ำตาอยู่เลย เพราะบางทีเขาทำให้เรารู้สึกเจ็บเหลือเกินนะคะ ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าความรู้สึกของเขาล่ะ ความรู้สึกของเขาไม่แตกต่างจากคุณเลย เมื่อเขาทำผิดไปแล้ว เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไป เสียใจไหม เสียใจ เหมือน กำลังอยู่จมอยู่กับ พายุร้ายที่มันฝนฟ้าคะนอง มัน คิดไม่ออกบอกไม่ถูก บางทีนอนอยู่กับน้ำตาก็มีนะคะ ทั้งคุณและเขาต่างคนต่างเป็นเช่นนี้ ไพ่ใบต่อมา <coughs> รอวันใจอ่อน เขารอวันที่คุณใจอ่อน ถ้าคุณเป็นคนตัดสินใจที่เดินออกจากชีวิตเขาแบบเด็ดขาด ถามว่าเขาเสียใจไหม เขาโคตรเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณเป็นคนผิดนะ แล้วเขาเดินออกจากชีวิตคุณนะ เขาก็โคตรเสียใจ คุณเองก็โคตรเสียใจเลย คุณรอวันที่เขาใจอ่อน ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด ส่วนถ้าใครที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิด เขารอวันที่คุณใจอ่อน เขาอยากรู้ว่าถ้าคุณใจอ่อนแล้ว คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาอ่ะที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเราใจอ่อนแล้วเขาจะเป็นอย่างไรด้วย ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่าเติบโต คำว่าเติบโตมันหมายถึงการที่เรียกว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเติบโตมาด้วยกัน เป็นการเพาะบ่มเพาะความรักให้มันเติบโตมาด้วยกัน เมื่อไหร่ที่คุณ เอ่อ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทำให้ต่างคนต่างแยกย้าย เมื่อไหร่ที่คุณใจอ่อน เขาจะพยายาม ปลูกต้นรักกับคุณใหม่ แล้วจะพยายามดูแลทนุถนอม ให้ความรักนั้นเติบโตขึ้นมาอย่างงดงามและก็มั่นคงนะคะ เขากลับมาเพราะยังมีใจที่ยังรักคุณอยู่ ต้องการความรักที่มันเติบโตงดงามอย่างมั่นคง เพียงแต่รอวันที่คุณใจอ่อน ทีนี้ไพ่จะบอกอะไรต่อ ไพ่บอกต่อคำว่าหลบ หลบในที่นี้เขาบอกว่า เขาอยากเจอคุณนะ แต่เขาไม่กล้าเจอคุณ เขาแอบดูคุณไหม เขาแอบดูคุณ เขาแอบเห็นคุณ แต่ทุกครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรู้ข่าว ทำไมรู้ข่าว รู้เรื่องราวของเรา แต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเจอเขาเลย เราไม่เห็นรู้เรื่องของเขาเลย แล้วเขารู้เรื่องราวของเราได้ไง เขาแอบติดตามคุณอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปใกล้เขา เขาจะหลบ เขาเป็นคนที่หลบเก่ง หลบเนียนมาก หรืออาจจะเป็นว่าคุณเป็นคนไม่ช่างสังเกตก็ได้ จึงทำให้คุณไม่เห็นเขา เขายังพยายามหลบและเฝ้าติดตามคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ เขายัง อืม ในที่นี้ไม่ได้เข้ามาเพราะแก้แค้นนะ เข้ามาเพราะยังรักคุณอยู่ และเป็นความรักที่คุณเห็นเต่าไหม อายุยืนมาก เป็นความรักที่มั่นคง รอคอยอดทน ถึงแม้บางครั้งบางที ในช่วงวัย วัยที่ชอบประชดประชัน อาจจะมีการประชดประชัน ต่างคนต่างมีครอบครัวไป ก็มีนะ สำหรับบางคู่ แต่มันเป็นการมีครอบครัวที่เขายังรอเราอยู่ ใบต่อมา คุณกลัว คุณกลัวการที่นิสัยของเขาเป็นคนที่บางทีมาแล้ว อยู่ดีๆ นึกจะมาก็มา นึกจะหายไป เพื่อทำให้เราคิดถึงก็ไป ดังนั้นคุณจึงกลัว กลัวสิ่งนี้ คำว่ามาแล้วก็ไป มาติดอยู่กับ ฟ้า ฟ้าฝนที่คึก คึกคะนองแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าคุณยังกลัว คุณยังกังวลอยู่ ด้วยนิสัยของเขาเป็นคนที่นึกจะมา มาแบบปักหลัก เหมือนคิดว่าเออปักหลักแล้วล่ะ เราจะพูดคุยกัน เราจะสานสัมพันธ์กัน แต่อยู่ดีๆก็หายไป เพื่อเป็นการทดสอบใจเราว่า ดูซิเราจะทุกข์ทรมานใจไหม ดูซิเราจะคิดถึงเขาไหม ดูซิเราจะรักเขาไหม อยากให้เรามีความ เอ่อ วิตกกังวล อยากให้เรามีความเศร้า อยากให้เรามีความทุกข์ที่แสดงออกมาเพื่อให้คนของเขาที่คอยส่องเราเนี่ย หรือคอยดูเราเนี่ย ได้เห็นว่า เอ้ย เขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาจะได้เกิดความมั่นใจกับตัวเขาเอง คุณยังกลัวสิ่งนี้อยู่ จึงทำให้คุณยังไม่ใจอ่อนนะคะ ยังไม่ใจอ่อน ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ มีดีจึงไม่ง้อใคร เพราะคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวคุณเอง คุณจึงเป็นคนไม่ง้อคน ไม่ใจอ่อนง่ายๆ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณมากด้วยเช่นกัน เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีคุณค่า คุณเป็นคนไม่ง้อใคร เพราะคุณมีดี มีดีหลายอย่าง จึงทำให้คุณไม่ง้อเขา และไม่ง้อใคร และที่สำคัญไม่ยอมใจอ่อนง่ายๆ เขาจึงพยายามแค่เพียงแอบดูคุณเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเข้ามาไม่ได้คิดร้าย ที่เขากลับมาก็ไม่ได้คิดร้าย เขายังรักคุณอยู่ เพียงแต่ขับมาแบบไม่เปิดเผยตัว เห็นไหม แอบรัก เห็นไหม พูดก่อนที่ไพ่จะขึ้นมา เขายังแอบรักคุณอยู่ ไม่เปิดเผยตัว ขอแอบรักอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ในเมื่อเปิดเผยตัวแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เขาอะ ต้องเจอกับความเผชิญกับความเป็นจริง คุณอาจจะมีข้อซักถามเขาว่า ตอนนั้นทำอย่างนั้นทำไม กลับมาอีกทำไม หรืออาจจะไม่ถามย้อนหลัง อาจจะถามว่ากลับมาอีกทำไม ทำไมถึงกลับมาในครั้งนี้ กลับมาแล้ว ยังเหมือนเดิม หรือว่ากลับมาเพื่อมาทดสอบใจคุณ เขากลัวคำถาม เขากลัวสิ่งที่เขาจะต้องตอบ เขาไม่รู้เลยว่าคุณจะมีคำถามอะไรกับเขาบ้าง มันจึงทำให้เขาขอแค่แอบรักอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าแอบรักคุณ มันก็ทำให้ปลูกต้นรักในใจเขาไปเรื่อยๆ เมื่อเขาปลูกต้นรักในใจเขาไปเรื่อยๆ จนเขามีความมั่นใจว่ามันรักเต็มที่แล้ว มันแอบรักต่อไปไม่ได้แล้ว เขาอาจจะเปิดตัวเปิดใจออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เยียวยาหัวใจ ในที่นี้เขาบอกว่า เขาอาจจะทำให้คุณเนี่ยผิดหวังจนกระทั่งมีคนมาเยียวยาหัวใจคุณไปแล้ว หรือเขาอาจที่จะรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขากระทำ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เยียวยาใจเขาได้ เพราะฉะนั้น คุณจะเยียวยาใจเขาได้ด้วยการแอบรักเท่านั้นนะคะ คือเขาก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกมาพูด ไม่กล้าที่จะออกมาเจอ ไม่กล้าที่จะออกมาแสดงตัว ได้แต่หลบหลบซ่อนๆ แอบแอบ เหมือนแอบส่อง แอบพูด แอบ เขาเรียกแอบส่อง แอบมอง แอบดูพฤติกรรม แอบดูการเจริญเติบโตก้าวหน้าของตัวคุณ หรือบางครั้งบางทีคุณอาจจะมีความรักใหม่แล้ว อาจจะมีครอบครัวใหม่แล้ว เขาก็แอบส่องแอบดู เพราะรู้ว่าคุณมีคนเยียวยาใจแล้ว ในสิ่งผิดสิ่งที่เขากระทำ ทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ได้ แต่เขาขอเป็นคนแอบรักคุณอย่างนี้ตลอดไปแล้วกัน ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาบอกว่าคำสาบาน คุณกับเขา เหมือนมีคำสาบานต่อกันมา เหมือนความรักของคุณน่ะ เหมือนร่วมสาบานกันมา จึงทำให้คุณกับเขาตัดจากกันไม่ขาดสักที มันเป็นการร่วมสาบานต่อกันมา เพราะเคยผิดคำสาบานต่อกัน อาจจะเป็นคุณผิดคำสาบานต่อเขาในชาติก่อน หรืออาจจะเป็นเขาผิดคำสาบานต่อคุณในชาตินี้ มันจึงกลับมาทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ผิดคำสาบานต่อกันอีก เพราะฉะนั้นอย่าสาบานต่อกันอีกนะ เมื่อเจอกันหรืออาจที่จะคุยกัน หรืออาจที่จะเคลียร์กัน หรืออาจที่จะกลับมาเป็นมิตรเป็นเพื่อนต่อกัน อย่าไปสาบานเรื่องความรักต่อกันอีกนะ ให้มันขาดต่อกันไป ไปถอนคำสาบาน สวดคาถาถอนคำสาบานซะ มันจะได้ไม่ติดคำสาบาน ชีวิตคุณจะได้เจอรักที่ดีๆ แล้วไม่ไปผูกมัดอยู่กับความรักที่มันตัดไม่ได้สักทีนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาคุณก็ควรแนะนำ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เราอาจที่จะไม่ได้สามารถเป็นคนรักต่อกันได้แล้ว เราอาจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนกิน เป็นเพื่อนเที่ยว บางคนอาจจะมาเจอกันในยามแก่เฒ่า แล้วต่างคนต่างที่อาจที่จะ เป็นโสดแล้ว ด้วยการที่ คู่ครองของคุณอาจจะจากไปหรือมีเหตุผลบางคนเลิกลาหย่าร้างไป แล้วเขากลับมาไม่ใช่มาในฐานะของการเป็นแฟน คุณอาจจะมีลูก เขาอาจจะมีลูก ซึ่งอาจจะรับไม่ได้ แต่คุณกับเขาอาจจะมาในฐานะของการเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เป็นเพื่อนที่รู้ใจกันมากที่สุดได้นะคะ แต่ก็ขอให้เขาได้แอบรักคุณอย่างเงี้ยตลอดไป ไพ่ใบต่อมาจะบอกว่า โสดสโมสรในช่วงเนี้ยคนที่ เขาเอ่อจะกลับเข้ามาเขาโสด เขาอาจจะโสดเพราะว่าเลิกลาหย่าร้าง หรือเขาอาจจะโสดเพราะว่า คู่ครองจากไปแล้ว นะคะ มันสุดแล้วแต่ว่า คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้อยู่ในวัยไหน บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในวัยที่เรียกว่า ปลายของชีวิต แล้วเขาเข้ามา แล้วเขากลับเข้ามา เพราะว่า ขออภัยนะคะ เขากลับเข้ามาเพียงแค่ว่าเขารู้สึกว่า เขายังรักคุณอยู่อ่ะ ขอเข้ามาแค่เพียงแอบรักแล้วกัน ตอนนี้เขาโสดแล้ว ในความ ต้องบอกก่อนนะว่าในอายุของแต่ละคนที่เข้ามา บางคนอาจจะอายุน้อยที่จากกันไป ในตอนนี้เขาโสดแล้วนะ เขาถึงกลับเข้ามา แต่บางคนอายุเยอะแล้ว แต่ยังมีความฝังจิตฝังใจอยู่กับความรักเก่าๆ และยังรอคอยอยู่ บอกได้เลยว่าตอนนี้เขาโสดแล้ว เขาถึงพยายามที่อยากจะกลับเข้ามา แต่ยังไม่กล้า มาดูไพ่บอกต่อ ไพ่บอกว่า คุณกลัว คุณกลัวว่าเขาจะหลอกลวงคุณอีก คุณกลัวว่าเขาจะไม่จริงใจกับคุณอีก เพราะเขาเคยไม่จริงใจกับคุณ คุณไม่ต้องการให้เขากลับมา คุณไม่ต้องการเป็นแค่เพียงคนที่จะไปเยียวยาใจเขา เพราะตอนนี้เขาโสด คุณกลัวว่าเดี๋ยวคุณเป็นแค่เพียงเครื่องมือที่ไปเยียวยาใจเขา แล้วพอเขาจิตใจแข็งแรงดี เขาอาจจะไปจากคุณอีกก็ได้ ดังนั้นไพ่สรุปใบสุดท้ายจึงบอกว่า เขาเป็นของขวัญสำหรับคุณนะ คุณก็เป็นของขวัญสำหรับเขานะ ทีนี้คำว่าเป็นของขวัญ คุณอาจจะเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับเขา แต่เขาอาจจะเป็นของขวัญที่คุณเปิดมาแล้วอาจจะถูกใจก็ได้ หรืออาจจะไม่ถูกใจก็ได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณตัดสินใจ ว่าคุณจะกลับไปสานสัมพันธ์กับเขาไหม รู้แน่ๆ เขาไม่ได้มาเพราะแก้แค้น เขามาเพราะความรัก เพราะตอนนี้เขาโสดแล้ว เพียงแต่ตัวคุณจะเลือกที่จะ ให้อภัยแล้วสานต่อ หรือเพียงแต่หรือคุณจะเลือกที่ว่างั้นเป็นแค่เพื่อนกันแล้วกัน นะคะ เป็นแค่เพื่อนกันแล้วกันจะดีกว่า มันสามารถที่จะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้ แต่ถ้ามันมาพัฒนาใหม่เป็นแฟนกันใหม่ คุณยังกลัวอยู่ กลัวว่าสิ่งที่คุณได้รับ มันจะไม่เหมือนสิ่งที่คุณคิด หรือสิ่งที่คุณมอบให้ เขาอาจจะมอบให้เราไม่เท่ากับที่เรามอบให้เขาก็ได้ มันจึงมันยังมีความกลัวอยู่ในใจคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะมอบให้ มอบให้แค่ความเป็นเพื่อนไปก่อนจะดีกว่า แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวใหม่ ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่แล้ว เพียงแต่ว่าบังเอิญต่างคนต่างโสดแล้ว อย่าลืมคำว่ามีลูก ลูกอาจจะรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันโอเคกว่าไหมนะคะ อันนี้เป็นข้อคิดให้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วกำลังตัดสินใจว่าอ่าแล้วถ้าเกิดเขาดีล่ะ เขายังรักเราอยู่ล่ะ แล้วเราจะตัดสินใจยังไงดีล่ะ มาดามคิดว่านะ เป็นใจมาดาม มาดามคิดว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่า ถ้าเรากลับมาสาน มันเหมือนแก้วร้าวอะดั่งแก้วร้าวมีรอยยากจะประสานประมาณนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ มันยังมีความร้าวอยู่ในใจเล็กๆ แต่ถ้าเราตัดเรื่องนั้นออกไป ความร้าวไม่มี ความเป็นเพื่อนของเขากับเรา ตอนนั้นที่เขาเป็นเพื่อนกับเรา มันโคตรดีเลย มันยังอยู่ เอาความเป็นเพื่อนดีกว่านะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สำหรับแรนดอมในหัวข้อนี้ ใครที่เข้ามาขอให้เป็นการตัดสินใจที่ดี เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และขอให้มีกับความ ขอให้มีความสุขกับคำพยากรณ์นี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ